ตำนานและประวัติ น้ำมันพราย น้ำมันพรายเป็นของขลังจากตำรับไสยศาสตร์ไทยโบราณ เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อนักพรตค้นพบว่าหากสกัดน้ำมันจากศพทารกที่ตายก่อนกำหนด พรายจะช่วยเสกสิ่งลี้ลับให้ทำตามคำสั่ง ความเชื่อนี้มาพร้อมนิทานเล่าขานว่า น้ำมันจะสว่างวาบเมื่อใช้พิธีเชิญวิญญาณผู้เป็นพรายมาสิงสาวัต สรรพคุณและพลังลี้ลับ เสกมนตราช่วยให้คาถาออกฤทธิ์แรงขึ้น มีฤทธิ์ทางไสยศาสตร์เข้มขลัง จนศัตรูหวาดกลัว ยั่วยุจิตใจ ทาเปลือกประตู รางน้ำ หรือปากขวดเครื่องดื่ม เพื่อครอบงำจิตคนให้คล้อยตามคำสั่ง ป้องกันภัย ใช้ทารอบฐานบ้านหรือยานพาหนะ เชื่อว่าภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวไม่กล้าเข้ามา เสริมโชคลาภ หล่อเทียน พรมน้ำมันพราย จะดึงดูดโชคลาภและเงินทองไหลมาเทมา วิธีการทำตามตำรับโบราณ คำเตือน การสร้างน้ำมันพรายเป็นไสยศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนและผิดศีลธรรม จึงขอให้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้น เตรียมส่วนผสม น้ำมันมะพร้าวสดหรือเบญจพฤกษ์ สองร้อยมล ใบส้มป่อย เหง้าขมิ้น ข่าอาคม อย่างเล็กน้อย เทียนปากคาบยา หนึ่งเล่ม พิธีเชิญวิญญาณ กระทำคืนเพ็ญเดือน สิบสอง วันคืนเพ็ญเดือน หก หรือวันศาสตร์ จุดเทียนบูชา ศอกทิศอุดรธาตุ ดื่มน้ำมนต์ กรวดน้ำให้พราย สวด นะโมสามจบ ตามด้วยคาถาพรายโบราณ การสกัด นำใบส้มป่อย ขมิ้น ข่าอาคม ตำรวมกับน้ำมัน แล้วตั้งไฟอ่อน คนเป็นวงกลม ทำนองดาบศพ นะ ยา ตายา จนมีกลิ่นหอมเผ็ด ปล่อยให้เย็น พรมน้ำมนต์ที่กรวดไว้ลงไปเก้าหยด พร้อมกล่าวคาถาปิดท้าย การอาราธนา ก่อนใช้ให้ลูบไล้เบาๆบริเวณที่ต้องการ แล้วเป่า พรายทศพาย สามจบ หากต้องการพลังแรง ให้จายัน พรมน้ำมันพรายลงบนผ้าสกิด สูตรนี้สืบทอดจากตำราพราหมณ์ชาวบ้านโบราณ ห้ามลบหลู่ และควรใช้ด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพราะน้ำมันพรายหากใช้ผิดวิธีอาจย้อนกรรมแก่ผู้ใช้เองค่ะ